สวัสดีครับวันนี้เราก็ขออนุญาตนะผมเปิดคลิปแบบบ้านๆเลยเนาะไม่ได้มีที่ตั้งกล้องพูดไม่ออกมันตื่นเต้นอ่ะหัวใจเต้นตุบตุบตุบเราก็จะมาลุ้นกันนะว่าจะได้ผู้หญิงหรือผู้ชายวันนี้ตื่นเต้นวะถ้าใครได้เป็นพ่อนะจะแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นแต่ถ้าได้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่เป็นไรครับผมขอให้ลูกของเราเป็นคนดี <S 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 แค่นั้นเองคนลุกดู ทุกทีคนลุกเลยอยากรู้นะว่าเป็นเพศไหนแค่อยากรู้แบบเออความที่เราอยากรู้ใช่ปหะว่าเพศไหนก็ได้มันตื่นเต้นอะ่ะพ่อมือใหม่อย่างผมแบบอยากรู้แล้วอ่ะทุกคนมาช่วยลุ้นกันนะช่วยคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์ใต้ล่างหน่อยว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะผมตื่นเต้นมากช่วยกันกดไลค์นะผู้หญิงผู้ชาย แต่ผมอยากได้ผู้ชายลึกๆล่ะตื่นเต้นแบบไม่เคยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ <S <S ess <im Essen> เป็นพราะคนก็ตื่นเต้นแล้วแบบเรามารู้เพศแล้วแบบตื่นเต้นยิ่งกว่าทุกคนมารุ้นกันนะไม่ <S <S <ess im ress> จะเป็นผู้หญิงผู้ชายแบบเสียงใสเลยถ้าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของลูกหมีชาแนลได้นะผมคุณพ่อมือใหม่นะตื่นเต้นคุณพ่อทุกๆคนก็เป็นแหละเชื่อผมเนี่ยว่าตื่นเต้นตอนที่มีลูกแล้วก็ตอนที่รู้เพศน,นะผมมันตื่นเต้นแล้วก็เหือลูกมากจริงจีเตื่นเหรอเตื่นเหรอใครเคยใครใครเป็นบ้างคอมเมนต์หน่อยดิว่าแบบตอนที่แบบมีลูกแล้วแบบยังไงมีลูกแล้วก็ยังดีใจใช่ปะ แล้วก็ยังมาลุ้น okay. เพศอีกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโอเครอคุณแม่กันอยู่เนาะรอสักครู่เนาะเดี๋ยวคุณแม่จะเรียกไปเข้าไปในห้องอันเตอร์เซานะโอเคครับเพศไม่ค่อยชัวร์แต่ว่าถ้าให้เดาวมอว่ามีเปอร์เซ็นจะเป็นผู้ชายให้สัก60%นะคะวแต่ผมอยากได้ผู้ชายลึกๆละอยากได้ผู้ชาย มันเหม,มันไม่ชัดเนื่องจากมีสายสะดือมา,มาอยู่ตรงหางขาทำให้มันบังนะคะคิดว่าอาจจะผู้ชายแล้วกันหมอว่าเพิ่มให้แล้วให้เป็น80%ผู้ชายตรงนี้ขขาขาไค่ะาคือไอ้จุ๋มที่ออกมาใช่ค่ะที่ยื่นออกมาแต่ก็ยังมีสายสะดือมันเป็นเงาอยู่ตรงนี้ ผู้ชาย80%โรคอยู่ด้านหนาด้านหลังกปกติดีนะคะเดี๋ยวไว้เด่นหน้าใส่สะดือมันมันออกไปน่าจะชัดขึ้น <c oughs> อันนี้หวัวน,นี่ตัวนะคะเราก็เพิ่งออกมาจาับก,กันไปดูซาของคุณแม่นะคุณหมอบอกว่าประมาณ80เป็นผู้ชาย20เปรมือนผู้หญิง เขามองไม่ชัดต่มันเป็นเครื่องรุ่นเก่าใช่ป่มมันไม่ใช่เครื่องรุ่นใหม่มันแบบว่าระหว่างกลางอ่ะเขายังไม่แน่ใจแต่มันมีอะไรโผล่อยู่ระหว่างสะดือสายสะดือหอบอกให้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นเป็นผู้ชายอีกยี่สิเปอร์เซ็นเขาทิ้งไว้ให้เป็นผู้หญิงแต่ไม่เป็นไรครับจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงผมก็ขอให้เขาเป็นคนดี ไม่มีอะไรมากแม่กลับมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผู้หญิงค่ะผู้หญิงหรือผู้ชายไม่บอกบอกไปแล้วขั้นตอนนะอ้าวเหรอก็แปดสิบยี่สิบเนาะใช่ไหมคุณแม่เคเดี๋ยวเราไปคุยกันที่บ้านเนะตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยรู้สึกเป็นไงครับดีใจไหมดีใจค่ะ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะใช่เขาแค่เป็นคนดีก็พอค่ะ<ม>แต่คนนี้นะคะเขาอยากได้ผู้ชายนะคะส่วนเราอยากได้ผู้หญิงนะคะฝันต้องต้องถึงความฝันให้หฟังเลยฝันค่ะฝันถึงได้แหวนทองนะคะเต็มหมดเลยนะคะแต่ได้แหวนทองอมทาทคำทำนายก็คือจะได้ผู้หญิงนะคะแต่เราได้ผู้ชายนะคะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะที่คุณหมอบอกะคะ่ะสนใจคุณพ่อนะคะใช่ ขอเสียงเอซีผู้ชายหน่อยแล้วีโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของลูกหมีชแนลด้วยนะครับผมไปก่อนไยมา